เรียกว่าเกิดมาเพื่อเป็นโค้ชของแท้เลยครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่ปกติ นอกจากจะถ่ายทอดศาสตร์ฟุตบอลให้บรรดาลูกทีมของตัวเองแล้ว บ่อยครั้งเรายังเห็นกุนซือแมนซิตี้เรียกนักเตะคู่แข่งมาติวหลังเกมด้วย เอาชัดๆก็พรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่เรือใบสีฟ้าเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลม 3-2 แมตช์เมื่อคืนถือเป็นอีกเกมที่แมนซิตี้คว้า 3 แต้มแบบหืดจับมากๆ และหากทีมเยือนคมกว่านี้สักหน่อยเผลอๆเรือใบอาจทำแต้มหลุดมือไปแล้วโดยนักเตะที่พลาดโอกาสทองเยอะสุดของฟูลแลมไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคืออาดามาตราโอเล่ปีกสายกล้ามที่ได้ง้างเท้ายิงจังๆ 3 ครั้ง แต่กลับเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้สักลูกเดียวครับ โดยเฉพาะนาที 68 ที่ใช้ความเร็วเอาชนะคายวอลเกอร์ดื้อๆ ก่อนจะหลุดเข้าไปดวลตัวต่อตัวกับแอเดอร์ซอน เพลย์นี้มองยังไงก็ควรใส่สกอร์รอได้เลย แต่ตราโอเล่กลับยิงไปติดเซฟโกเรือใบซะงั้นสำหรับอาดามาตราโอเล่นี่คือปีกอีกคนที่มีครบทุกอย่าง จากความเร็วความอันตรายมาต้องดวลกับคู่แข่ง ขาดก็แค่จังหวะสุดท้ายที่ตัวเขามักมาตายเอาในตอนจบ ประเด็นคือโค้ชระดับเป๊ปก็คงมองเห็นจุดอ่อนข้อนี้ของตราโอเล่เช่นกัน แต่แล้วไงล่ะ นั่นคือนักเตะทีมคู่แข่งนะ การยิงประตูซิตี้ไม่ได้ย่อมถือเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเป็นโค้ชคนอื่นนี่คงเลือกปล่อยผ่าน ไม่จำเป็นต้องเข้าไปแนะนำพูดคุยกับปีกฟูลแลมด้วยซ้ำทว่านั่นไม่ใช่กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ ทันทีที่เกมเมื่อคืนจบลง กุนซือเรือใบก็รีบตรงดิ่งไปหาตราโอเล่ก่อนจะเปิดฉากติวแท็กติกให้นักเตะคู่แข่งอย่างเข้มข้นโอเค แม้จะไม่มีการเปิดเผยบทสนทนาของทั้งคู่ แต่ด้วย action ภาษากายของเป๊ปก็พอจะเดาได้ไม่ยากว่าผู้จัดการทีมแมนซิตี้กำลัง coaching การวางเท้ายิงของตราโอเล่แบบไม่มีกั๊ก เอาจริงภาพทำนองนี้นับว่าแปลกตาคนฟุตบอลไม่น้อย คือหากเป็นฮาแลนด์กรีลิชหลุดไปยิงพลาดแบบนั้น และเป๊ปเข้าไปติวเข้มหลังเกมก็ว่าไปอย่าง แต่กับอาดามาตราโอเล่อย่าลืมว่านี่คือนักเตะคู่แข่งที่เพิ่งเผชิญหน้าและเกือบยิงประตูใส่ทีมตัวเองแท้ๆ ถ้าเป๊ปจะแค่พูดคุยจับไม้จับมือปกติ ก็ถือเป็นเรื่อง make sense เข้าใจได้ทว่าด้วยความที่ DNA โค้ชมันอยู่ในสายเลือด ถ้าปล่อยผ่านแกคงคันไม้คันมือแหละ ภาพที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เห็น เป๊ป กวาร์ดิโอลาจัดการติวเข้มตราโอเล่พักใหญ่ ขณะเดียวกันในมุมนักเตะ การได้คำแนะนำจากสุดยอดกุนซือ ตราโอเล่ก็ดูจะจดจ่อตั้งใจฟังอย่างดีด้วย จะว่าไปสำหรับเป๊ปนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้จัดการทีมชาวสเปนิชเข้าไปพูดคุยติวนักเตะฝั่งตรงข้ามแบบถึงพริกถึงขิงครับ ย้อนกลับไปก่อนเปิดฤดูกาลในเกม Community Shield เป๊ปเคยถ่ายทอดวิชาให้นักเตะคู่ปรับร่วมเมืองอย่างบรูโน่ แฟร์นันด์สและลิซันโด มาร์ติเนสมาแล้ว ใช่ ผมชอบคุยกับผู้เล่นเก่งๆ บรูโน่คือนักเตะที่ยอดเยี่ยม เขาเล่นฟุตบอลด้วยความฉลาด ส่วนลิซันโดก็เป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลก ผมชื่นชอบเมื่อได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับพวกเขา เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากล่าวไว้แบบนั้น หรือจะ moment เมื่อหลายปีก่อนกับการเรียกไมก้าแฮมิลตันสมัยยังเป็นเด็กเก็บบอลมากระซิบบางอย่างที่ข้างสนาม ก่อนจะมีการเปิดเผยในภายหลัง ว่าเป๊ปต้องการให้แฮมิลตันรีบส่งบอลให้นักเตะเร็วกว่านี้ จากวันนั้นผ่านมา 5-6 ปี แฮมิลตันเด็กเก็บบอลคนเดิม ขึ้นมายิงประตูกับทีมชุดใหญ่ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรดสตาร์เบลเกรดเมื่อซีซั่นก่อนครับ ที่พีคคือไม่ใช่แค่วงการฟุตบอลนะ หากแต่ครั้งหนึ่งเป๊ปเคยมีภาพออกไม้ออกมือติวแท็กติก ลามไปยังแวดวงบาสเกตบอล NBA ด้วย เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนบอสตันเซลติกจะลงแข่งนัดชิงกับดัลลัสเมฟเวริก1วัน เมื่อมีคนจับภาพได้ว่าเป๊ปกำลังพูดคุยบางอย่างกับโจมาซูล่าเฮดโค้ชของบอสตันเซลติกอย่างออกรส คือทั้งคู่อาจจะสนทนากันปกติ แต่ด้วยแอคชั่นของเป๊ปนี่ต้องบอกว่าให้อารมณ์ไม่ต่างกับการติวนักเตะในสนามฟุตบอลเท่าไหร่นัก โดยฝั่งมาซูล่าเคยกล่าวว่าผมศึกษาแนวทางการเล่นของแมนซิตี้และเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามาตลอด ส่วนตัวผมคิดว่าเป๊ปคือโค้ชที่ดีที่สุดในกีฬาทุกระดับทุกชนิด แน่นอนเขามีอิทธิพลต่อตัวผม ก็อย่างที่บอกแหละ คนแบบเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเกิดมาเพื่อเป็นโค้ชจริงๆนะ ตั้งแต่ดูบอลมาจนถึงวันนี้ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าผู้จัดการทีมคนไหน จะเดินเข้าไปบอกไปติวนักเตะคู่แข่ง ให้แก้จุดอ่อนปรับนั่นนิดเปลี่ยนนี่หน่อย ราวกับผู้เล่นเหล่านั้นเป็นลูกทีมของเขาอีกคนครับ